สวัสดีครับเอ็ดสายสวบ Channel ครับพี่น้องปองปายมานี่ สิพามาเบิง พามาเฮ็ด แกงเผ็ดไก่ใส่ฟักทองพี่น้อง นี่ก็คือวัตถุดิบเด้อพี่น้องเด้อถ่ายพี่น้องเบิงครับผม ตำพริกแกงเองครับผมเฮ็ดเองสมุนไพรล้วนๆครับ โอ้บักอื้อธรรมชาติ กบเลี้ยงไว้พี่น้องเอ้ย
ผู้เป็นตากล้อง
สวัสดีครับเอ็ดสายสวบ Channel ครับวันนี้พามาเบิง การ แกงเผ็ด ไก่ใส่ฟักทองครับพี่น้อง
Wow.
ใส่พริกแกงกะทิลงไปแล้ว ครับผม ดับต่อไป
ผมมา
เอาไก่มาใส่ครับ ใส่ไก่ลงไปพี่น้อง
สวีเดน สวัสดีสวีเดน โอ้
ใส่พริกแกงลงไป
เด้อครับบรรยากาศ มันนี่ผู้เล่าบาคังเป็น ตากล้องให้พ่อนะครับ
น้ำล้างโคกพี่น้องเอ้ย
พ่อเฮ็ดกับข้าวครับมัน พริกแกงนะครับผม ไปคอยเฮ็ดเด้อพ่อ ต้นมะม่วงครับลมๆ อากาศประมาณนี้ครับ เครื่องปรุงเครื่องจัดนะ น้ำล้างโคก มาแล้วครับคุณพ่อ
Oh my God.
ทำเองกินเองนักเลงพอ ครับผม ถ่ายมุมไหนเนาะมัน นี่มุม ไฟกำลังลุกพอดีเลยครับ
ใส่ลงไปแล้ว เดี๋ยวรอให้เดือดจังสิใส่ฟักทองลงไปพี่น้อง หวกครับผม
โอ้ย มาแล้วมันก็สวยดี แต่เธอมาบังฉัน
บอกบตัวผู้ไม่ใช่ละ อยู่ในถัง
หม้อดำๆจะผ่าน
ไม่ได้ไงถึงเอาหม้อดำ
กำลังเดือดพี่น้อง
Wow.
หอมพี่น้อง
ครับผม
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ10 นาที 15 นาทีผ่านไปแล้วครับ
มานี่ครับ
มาเลยครับ
สุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวตักมาที่นี่ บึ้มบึ้มเลยพี่น้องฟักทองเฮา
พร้อมทั้งข้าวเหนียวเนาะ
กินกับข้าวเจ้าก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้
เน้นฟักทองครับ ไม่เน้นไก่
หอมพริกแกง พริกแกงตำเองเลยพี่น้องเนี่ยบ่แม่นพริกแกงตลาดเด้ หอม
กินเองนักเลงพอครับ
เอาน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย เอาสิไปกินข้าวกันได้บ่ทีนี้ โอ้ เอาพี่น้อง ได้แล้วบ่ทีนี้
ว้าว
ฝากพี่น้อง ติดตามเด้อเอ็ดสายสวบ Channel กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณ
แกงไก่ใส่ฟักทองครับ
ไป